ขี่จักรยานซุ้มจาก8หน่วยงาน
8หน่วยงาน
นะฮะของที่จังหวัดพิษณุโลกเราที่เทศบาลเรา
ภะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต บังสุกุละ จีวรานิ ภิกขุสังโฆ สัปปริวารานิ ทีฆรตัง หิตายะข้าพเจ้าทั้งหลาย กับทั้งบริวารเหล่านี้
ตังไมหังปาปุนันติทุติยัมปิอิมังปังสุกรจีวรังสามิกัง ไมหังปาปุนันติ
เตรียมกระมาในครัวเตือนต้องเตือนตัวเองเอาไว้ ด้วยจากกระมังหมูเปรี้ยวปูพังแล้วก็ยังขายดี พวกเราทั้งหญิง
ลำถึง4 ทุ่มไม่มีใครมาลำ กลัวฝนจะตกครับอีก50ได้กลับบ้าน50 บาท
นามของผู้จัดงานและผู้เข้าร่วมงาน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ชาวสองแควอยู่อย่างไทยใส่ใจโลกเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกในวันนี้ความสามัคคีและรวมพลังหยุดของขวัญของรางวัล
นะครับท่านก็ กวาดไม้นะครับกวาดใบไม้กวาดเศษขยะหน้าบ้านท่านนะครับชุมชนโรสอินนะฮะติดหอพักอยู่นะครับวิทยุนะฮะเลขที่13ถนนสายรือไทย
ครับ
นะฮะอยู่ฝั่งโซน4นะครับ
โซน4นะครับ
เด็กด้วยโอกาสใช่ครับ ครับแล้วก็มีของชุมชนราชพฤกษ์นะฮะแสนบาทนะครับในการ
เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ชาวสองแควอยู่อย่างไทยใส่ใจโลก เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกและดีใจที่เห็นว่าทุกท่านให้ความสนใจและให้ความสำคัญกับการจัดงานในวันนี้ร่วมมือกันจัดการสิ่งแวดล้อมภายใต้หลัก 3RS อย่างต่อเนื่องและรวมถึงช่วยกันประหยัดพลังงานและใช้หลักวิธีเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างและปลูกฝังจิตสำนึกให้แก่ลูกหลานร่วมกันประกาศเจตนารมณ์
จุดเริ่มต้นเนี่ยเกิดตั้งแต่ปี 2515 นะครับ
15มาแล้ว
นับปีก็44 ปี
44 ปี
44 ปีพอดีนะฮะปีนี้นะฮะวันสิ่งแวดล้อมโลกครบ 44 ปีที่ ท่านเลขาธิการ ฝั่ง
หัวโรงเรียนนั่งด้วยกันได้
อะไรใหญ่สุดครับมี ฉายโซลาร์เซลล์ครับผม อันนี้เอาไปลองใช้ครับ เอาไปลองใช้ครับผม ครับ
ท่านนายกเลือกเพียงให้ วิสุทธิประสาทซอย8ครับ
ตลอดซอยครับ
สิ่งแวดล้อมทางนั้นนะที่เอามาให้มิถุนายน แล้วใครจะมารักษานะ